มันจะรู้ไหม เพราะว่าตรงนี้ผมยังอ่านไม่เจอครับ คือมันจะใช่หรือไม่ใช่มันก็ต้องคิดอย่างเงี้ยคิดให้มัน เหมือนผมไปดูงานเวลาไปบีฟไปนะ คืออย่ามาบีฟผมอย่ามาบีฟเจ้านายอะไรทั้งหลายที่ว่าบีฟตั้งแต่ต้นจนจบ เช่นเรื่องอะไร ไหมเนี่ยไหมตัวไหมเนี่ยก็ท่านเป็นคนริเริ่มเรื่องไหมขึ้นมาผ้าไหมไม่ต้องอธิบายขึ้นมาอธิบายว่าสิ่งที่พระองค์ท่านทรงทำไปแล้วเนี่ยมันเกิดประโยชน์อะไรอย่างวันนี้ประชาชนมีรายได้เท่าไหร่อันนี้ไปทำอะไรบ้างอะไรบ้างอธิบายตรงนี้พอแล้ว เข้าใจยัง นะ เพราะฉะนั้นเวลาอธิบายเวลาไปตรวจงานเวลาชี้แจงว่าอะไรที่มันเป็นผลสัมฤทธิ์อะไรที่มันยังติดขัดอยู่ นะวาดภาพความเชื่อมโยงให้ผมดู ผมต้องการแค่นั้นแหละ แล้วผมจะได้สนับสนุนท่านได้ว่าจะแก้ปัญหายังไงนะอย่าไปท้าความมากบางทีก็ผมขอโทษจริงๆนะบางทีมันก็เวลามันก็น้อยนะ ผมรู้ว่าท่านก็อยากจะ ผมรู้ว่าถ้าพูดมาแค่ไม่กี่คำนะผมรู้แล้วว่าท่านทำงาน นะไม่ต้องพูดเยอะ นะถ้าพูดเยอะยิ่ง มันต้องกลั่นกรองมาในหัวเนี่ย นะอย่าไปอ่านแล้วพูดอย่ามาเขียนแล้วเล่าตามไม่ได้มันต้องผสมผสานกันไป นะดูหัวข้อดูสาระแล้วก็พูดไปเรื่อย ใช่ไหมล่ะ แต่อย่าให้มันไม่มีสาระ โคภาคนี้ไปแล้วพูดนานเลยเนี่ย